ตะค้านเล็กคืออะไร ต้นตะค้านเล็กมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Piper ribesioides Wall จัดอยู่ในวงศ์พริกไทยหรือ PIPERACEAE ต้นตะค้านเล็กมีชื่อท้องถิ่นอื่นว่า ตะค้านหยวก จะขัด จะค้าน จัดค่าน จะค้าน ตะค้าน สะค้าน หนาม หนามแน เป็นต้น ต้นตะค้านเล็กจะเป็นไม้เถาขนาดกลางเลื้อยพาดพันกับต้นไม้อื่น มีรากงอกออกตามข้อ ไม่มีเนื้อไม้ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 4-5 เซนติเมตร เถายาวประมาณ 5-6 เมตร เนื้อเถามีหน้าตัดเป็นรัศมี ส่วนเปลือกเถาค่อนข้างอ่อนเนื้อมีสีขาว ใบต้นตะค้านเล็ก ใบเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปแกมรูปรี ปลายใบแหลม โคนใบแหลม หรือเป็นรูปหัวใจ ใบมีขนาดกว้างประมาณ 5-10 เซนติเมตร และยาวประมาณ 10-15 เซนติเมตร แผ่นใบเรียบทั้งสองด้าน ดอกต้นตะค้านเล็กออกดอกเป็นช่อยาว ห้อยลงตามซอกใบ ดอกมีขนาดเล็กมาก เรียงอัดกันแน่นบนแกนช่อดอก ผลต้นตะค้านเล็ก ผลเป็นผลสดขนาดเล็ก มีลักษณะกลม ประโยชน์และสรรพคุณของต้นตะค้านเล็ก 1. เถาต้นตะค้านเล็กมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลัง 2. เถาใช้ปรุงร่วมกับยาธาตุเป็นยาแก้บำรุงธาตุแก้ธาตุพิการเป็นยาประจำธาตุลม ส่วนผลก็มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงธาตุเช่นกัน 3. ใบมีรสเผ็ดร้อนมีสรรพคุณเป็นยาแก้ธาตุพิการ 4. ใบใช้เป็นยาแก้ลมในกองเสมหะโลหิต 5. ดอกมีรสเผ็ดร้อน มีสรรพคุณเป็นยาแก้ลมอัมพฤกษ์ลมปัตตะฆาตที่เกิดจากพิษพันระดึก 6. ผลมีรสร้อนเล็กน้อย ใช้เป็นยาแก้ลมแน่นในทรวงอก 7. เถาและใบมีสรรพคุณ เป็นยาขับลมในลำไส้ทำให้ผายลม และเรอแก้แน่นจุกเสียด 8. รากมีสรรพคุณ เป็นยาแก้ไข้ 9. รากใช้เป็นยาแก้หืด 10. เถาหรือลำต้น ใช้เป็นเครื่องเทศในการปรุงอาหาร ประเภทแกงเผ็ด ช่วยเพิ่มรสเผ็ดให้กับอาหารทำให้อาหารมีกลิ่นหอม และมีรสชาติกลมกล่อมมากขึ้น อีกทั้งยังใช้เป็นส่วนประกอบในอาหารเพื่อดับกลิ่นคาวได้อีกด้วย ขอกล่าวขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเว็บไซต์เม็ดไทย หากมีข้อมูลหรือการพูดที่ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย